ฉันตื่นเต้นเหมือนกันเพราะไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง
ฉันตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ ไม่รู้ว่าเด็กๆของเธอจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
ครูประถมศึกษาสองคนที่ไม่เคยเจอกันมาก่อน จะทำอย่างไรเมื่อตกลงจะสลับห้องกันสอน ทั้งคู่จะได้เรียนรู้อะไรจากประสบการณ์นี้ ในสมัยวิกตอเรีย โรงเรียนมีระบบแตกต่างจากปัจจุบันมาก เด็กนั่งหลังตรงเป็นแถวหันไปทางหน้าห้อง
Remember to work quickly, quietly and efficiently.
เด็กทั้งกลัวทั้งเคารพครู อลิดา ดูเพลซีสอนชั้นอนุบาลในโรงเรียนที่สร้างขึ้นในสมัยวิกตอเรียที่อิสลิงตันในนอร์ทลอนดอน นักเรียนหลายคนเรียนภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สอง ซูพีคอกสอนชั้นอนุบาลในโรงเรียนที่สร้างมากว่า100 ปีเช่นกัน แต่อยู่ในบริเวณที่มีต้นไม้ร่มรื่นกว่าแถวอิสลิงตัน แนวคิดมาจากหลักสูตรระดับอนุบาลที่มีสาระการเรียนรู้ 6 กลุ่ม เราก็เลยจัดห้องเรียนตามสาระการเรียนรู้ทั้งหมดของหลักสูตร มีมุมการแสดงบทบาทสมมุติที่จะส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ของเด็กตามหลักสูตร มีมุมการสื่อสารที่ประกอบไปด้วยการพูด การฟัง การอ่าน และการเขียน และตรงนี้ข้างหลังฉันนี่คือพื้นที่ทำเวิร์กช็อป ส่วนใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการออกแบบและเทคโนโลยี และการทดลองใช้วัสดุและเครื่องมือต่างๆ ต่อไปคือพื้นที่สำหรับการค้นพบ มีอุปกรณ์ก่อสร้าง คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และความรู้ความเข้าใจโลก อีกพื้นที่สำคัญของชั้นเรียนคือบริเวณพรมที่เราเรียกว่าพื้นที่การคิด เด็กๆจะใช้พื้นที่ตรงนี้ คิด และก็อภิปรายโต้แย้งกันในห้องเรียนนี้
How many sunflowers can you see?
เป็นการผสมผสานกันระหว่างกิจกรรมที่มีครูหรือครูผู้ช่วยนำและกิจกรรมที่เด็กเลือกเอง เด็กเลือกสิ่งที่ต้องการทำในพื้นที่ต่างๆ แต่ว่าต้องวางแผนก่อน และเด็กต้องอธิบายได้ว่าจะต้องทำอะไร และทำไมถึงทำแบบนั้น ห่างออกไป 3 กิโลเมตร ที่โรงเรียนประถมดันคอมในอิสลิงตัน ลอนดอนเหนือ อลิดาจัดแผนผังห้องตามเนื้อหา 6 กลุ่มสาระของหลักสูตรแห่งชาติเช่นกัน
You move down and up, okay?
ฉันเชื่อว่าต้องจัดห้องเรียนให้เป็นระเบียบ เพราะว่าหลายคนต้องใช้ร่วมกันค่ะ ฉันมีพื้นที่ต่างๆ เช่น พื้นที่วางแผน ที่ครูมาวางแผนการสอนและดูแผนงานประจำวัน มีพื้นที่การสอนซึ่งมีอุปกรณ์การสอนต่างๆ ให้เลือกใช้ หยิบได้สะดวกด้วย เวลาที่ฉันต้องการใช้ใน ห้องเรียน
Are you ready?
เก้าอี้ทั้งหมดติดชื่อค่ะ ทุกถาดมีป้ายติดไว้ และที่แขวนเสื้อโค้ทก็มีป้ายชื่อด้วย เพราะสำหรับเด็กอนุบาลนั้นการจำชื่อตนเองและเขียนชื่อได้นี่สำคัญมาก ทุกโต๊ะจะมีกิจกรรมที่เปลี่ยนไปในแต่ละวัน เพื่อให้ครอบคลุมทั้ง 6 สาระการเรียนรู้ในระดับอนุบาล ฉันเรียกบริเวณพรมว่าพรมวิเศษ เด็กๆเมื่อเข้ามาในตอนต้นปี ก็จะนั่งในช่องสี่เหลี่ยม ที่ฉันติดเทปไว้ เด็กจะนั่งเรียงเป็นแถว เพราะลักษณะพื้นที่ทำให้ต้องนั่งเป็นแถวค่ะ
Point it to the class. Ready and go.
The, your, and, cat, push, black, with, thin, pink, long.
Oh my goodness, was that not perfect?
เรามีระบบเสียงรอบทิศทางในชั้นเรียนช่วยถนอมเสียงของครูได้อย่างมากค่ะ
Mr. Cody, let's see. Do you know how to use this?
Yeah.
Do you do? We put it round your head and you hold it there.
And
Look at the word.
cat,
That's it.
push.
Excellent.
โรงเรียนประถมทอนฮิลเริ่มดำเนินการโครงการปลูกพืชสวน โดยเปลี่ยนพื้นที่ร้างให้เป็นสวนขนาดเล็ก โครงการนี้สร้างแรงบันดาลใจให้กับงานของนักเรียนของซู ส่วนเวิร์กช็อปตอนนี้จัดแสดงผลงานเกี่ยวกับพื้นที่นอกอาคาร แปลนสวนและสิ่งที่เด็กๆต้องการให้มีในสวน ประเภทของพืชผักและของอื่นๆที่เด็กอยากได้ นี่เป็นพื้นที่นอกชั้นเรียนค่ะสำหรับชั้นอนุบาลของฉันและก็ห้องข้างๆ ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ใช้ปลูกผัก เรามีผักกาดหอม มันฝรั่ง และก็แครอท ถั่วนี่เป็นความภาคภูมิใจของเราเลยค่ะ เรามีกระดานดำให้เด็กใช้ชอล์กและก็น้ำ พื้นที่ที่มีรั้วเล็กๆตรงนี้เป็นสวนป่านะคะ แล้วก็สวนนี้เราก็จะใช้ปลูกพืชหลากหลายชนิดเลยล่ะค่ะ มีดอกไม้ป่า แล้วก็พืชที่ผีเสื้อ แล้วก็เต่าทองชอบด้วยล่ะค่ะ
แม้ห้องเรียนของฉันจะมีพื้นที่ไม่มากนัก แต่ฉันโชคดีที่มีเรือนกระจกนี้ค่ะ ซึ่งใช้เป็นพื้นที่กิจกรรมอื่นๆได้ด้วย เช่น เล่นบทบาทสมมุติ พื้นที่สร้างแบบจำลอง ที่พอเดินออกไปก็จะเป็นพื้นที่กลางแจ้ง ที่มีทรายถาดน้ำ เครื่องปีนป่าย และสวนที่เหมาะสำหรับเด็กๆแบบนี้ค่ะ
What are they?
Baby.
What are they, Cody?
ใช่ การแสดงผลงานสำคัญมากค่ะหนึ่งคือเป็นการจัดสภาพแวดล้อมให้กระตุ้นการเรียนรู้ของเด็กๆ แต่การแสดงผลงานก็มีเป้าหมายต่างกัน เช่น กระดานเสียงอักษรด้านหลัง ซึ่งนักเรียนใช้เวลาทำงานเขียนก็มีจุดประสงค์ เด็กใช้เป็นของเล่นด้วย
กระดานแสดงผลงานที่ใหญ่ที่สุด นี่จะเปลี่ยนแทบทุกวันค่ะ ครอบคลุมเนื้อหา 6 สาระการเรียนรู้ นั่นเป็นส่วนจัดแสดงรูปภาพ เรียกว่า ดูซิว่าเราทำอะไร ผู้อำนวยการและทุกคนได้เห็นสิ่งที่เด็กทำ นี่ถือเป็นการกระตุ้นอย่างดีนะคะ เด็กปลื้มผลงานมาก เวลามีนักเรียนเข้ามาก็จะเห็นตัวเองทำงาน นับวันก็จะยิ่งตั้งใจทำงานกันมากขึ้น ฉันจึงได้เห็นพัฒนาการของเด็ก เห็นว่าเขาบรรลุจุดประสงค์อะไรไปแล้วบ้าง
I'm going to go out now, and then that other teacher, Alida, she's going to come in and just talk to you for a little while and do some teaching with you. So I'll see you in a bit.
Right, thank you for a lovely lesson. I'll see you later.
แม้ไม่เคยเจอกันมาก่อน ซูและอลิดาก็กล้าที่จะตกลงสลับชั้นเรียนและสอนเด็กๆของกันและกัน ครูทั้งสองตั้งตาคอยหรือวิตกกังวลมากกว่านะ ฉันตื่นเต้นเหมือนกันเพราะไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง และไม่รู้ว่าเขาจัดห้องกันยังไง ไม่รู้เลยจริงๆ
ฉันตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ ไม่รู้ว่าเด็กๆของเธอจะเป็นอย่างไรบ้าง และพื้นที่ห้องเธอจะเป็นอย่างไร เพราะว่าฉันติดป้ายไว้ทุกที่เลยนะคะ ให้หาของได้สะดวก ก็หวังว่าห้องนี้ก็น่าจะเหมือนกัน
เมื่อต้องสอนในห้องเรียนของคนอื่น อาจช่วยให้ได้แง่มุมใหม่เพื่อจัดชั้นเรียนของตนเอง และเปลี่ยนแปลงถ้าหากจำเป็น
Hi. Gosh, such well-behaved children. Any of you, when you get up, do you ever hear birds when you get up? Do you?
I do. I do.
Now, if you want him to sing, you just have to press him there. See if you can make him sing. Oh, fantastic. You need to be looking at me and you need to be thinking. Think about what you can make or draw or build that would help to keep him safe. How is your tower coming on?
I'm going to make it tall.
How?
With fire to make all of the trees to fire and then the cat can't get inside, but the robin can.
Show me then. Show me. Just before I go, he made, can you tell them what you made?
A little tap this.
Tell them what it is.
A tower.
It's a tower. Now put the robin up on the tower. Okay. And why did you make a tower?
Because the rock, it keeps the cat can't climb up.
That's right, because the cat, it's so high that the little cat can't climb up to get the robin.
Hello, everyone. Hello, can you turn around and face the leader? Turn around and face the leader. And I'm going to ask you another thing. Can you all come a little bit closer? Because we're going to look at the whiteboard. Okay, come a little bit closer. Say hello, Alfie.
Hello,
Ooh. And when Alfie points at the farm animal, I want you to shout the farm animal's name. Or just say it. Can you say it nicely? Can you say it? Who knows? What is that? What is that? A sheep. What is this, do you think? What is this? Cow. Very good. Put it on. Come stand in the front. Okay. Next person is going to be my... Come on, you were a good oink oink. Okay. Come on, ready and go.
Moo.
Move your head. Come on, act it out.
Moo.
Oink, oink, oink.
Moo.
You know what? My class is not going to believe this. You are really clever.
สำหรับมุมมองใหม่ๆ เพื่อจัดห้องเรียน ผู้เชี่ยวชาญของเรามีเคล็ดลับจะแบ่งปัน
คำแนะนำของฉันสำหรับอลิดาก็คือให้เรียนรู้เทคนิคการแบ่งพื้นที่ของซู ใช้สีและเฟอร์นิเจอร์แบ่งพื้นที่ในชั้นเรียนค่ะ ส่วนอลิดาใช้กระดานจัดแสดงผลงาน และเป็นห้องเรียนที่มีชีวิตชีวา แต่ถ้าแบ่งออกเป็นสัดส่วนมากขึ้น โดยให้แต่ละส่วนมีบรรยากาศที่ต่างกัน ทั้งเธอและเด็กก็จะได้ประโยชน์
ในภาพครับมีการจัดกิจกรรมหลากหลายในห้องเรียน เด็กๆที่มีส่วนร่วมในมุมกิจกรรมนี้ไม่ค่อยได้ร่วมทำงานกับครูครับ แต่มักจะทำงานกับเพื่อนในกลุ่มของตนเอง เด็กๆจะใช้ทักษะในการสื่อสารไหม และมีทักษะที่สนับสนุนการทำกิจกรรมนั้นหรือเปล่า ข้อแนะนำสำหรับครูก็คือให้พัฒนาทักษะการสื่อสารให้กับเด็กๆ ในแบบที่ช่วยให้เด็กๆ ได้คุยกันช่วยเหลือกัน ไม่แกล้งหรือว่าข่มขู่กัน และเมื่อมีปัญหาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องวิ่งไปหาครูอยู่ร่ำไป
ฉันคิดว่าพื้นที่ตรงกลางคือส่วนที่มีประสิทธิภาพที่สุด พรมแดงสำหรับการคิด ข้อแนะนำสำหรับซูคือจัดพื้นที่ให้ชัดเจนขึ้น โดยเพิ่มผ้าม่านห้อยลงมาจากเพดาน เป็นฉากกั้นไม่ให้เด็กเสียสมาธิเพราะข้าวของในพื้นที่ด้านหลัง และใช้เป็นของประกอบฉากสำหรับการแสดงบทบาทสมมุติหรือกิจกรรมอื่นด้วย
หลังจากสลับห้อง ซูและอลิดาพบกันเป็นครั้งแรก พวกคุยว่าได้อะไรจากประสบการณ์นี้ และให้ข้อแนะนำเพิ่มเติม
ไม่รู้ว่าจะให้คำแนะนำได้ไหมนะคะ ฉันว่าฉันอยากให้กระดานอัจฉริยะอยู่ตรงกลาง แต่คิดว่ารูปแบบการสอนของเราแตกต่างกันพอสมควรเลยทีเดียวล่ะค่ะ
คำแนะนำของฉันคือเรื่องวิธีการจัดเก็บสื่อการเรียนในห้องนะคะ ตอนนี้แม้ว่ามันจะเป็นระเบียบแล้ว แต่ว่าก็ยังคงกระจัดกระจายสำหรับเด็กอยู่ คุณและครูผู้ช่วยใช้เวลาค่อนข้างมาก เพื่อที่จะเอาของออกมาใช้แล้วก็เก็บกลับเข้าที่ แต่ถ้าจัดให้เด็กหยิบได้ง่าย ก็จะเป็นประโยชน์มากขึ้น ทั้งกับเด็กแล้วก็กับคุณด้วยค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือฉันคุ้นกับสี่เหลี่ยมบนพรมที่ให้เด็กนั่งอย่างเป็นระเบียบ ระหว่างที่สอนฉันเห็นบางคนไม่สนใจ คงเพราะว่าฉันไม่ชินกับแบบนั้น หรือว่าฉันอาจจะดูเข้มงวดมากเกินไป เพราะว่าฉันเรียนและก็เด็กของเราก็ไม่ได้เหมือนกัน
2 สัปดาห์ผ่านไป ถึงเวลาไปเยี่ยมครูของเรา และดูว่าทั้งคู่ได้นำคำแนะนำไปใช้หรือไม่ อลิดาบอกฉันเรื่องตำแหน่งที่ตั้งกระดาน แต่ว่าฉันย้ายไม่ได้ค่ะ เพราะว่าติดตั้งไว้ตรงนั้นตั้งแต่แรกแล้ว แต่ฉันไม่ได้สอนตรงกลางตลอดเวลานะคะ กระดานมันเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ แล้วก็ใช้เป็นอุปกรณ์กลุ่ม แล้วก็ใช้สอนกันทั้งห้องอยู่แล้วล่ะค่ะ
ฉันว่าความเห็นของจิเลียนเรื่องการกั้นพื้นที่นั่นดีมากเลยค่ะ หลังจากสลับห้องเรียนกันแล้ว ฉันก็เริ่มทำระบบสีทันทีเลยนะคะ แถบสีเขียวสำหรับข้างนอก แถบสีฟ้าสำหรับเรือนกระจก ในห้องไม่ต้องใส่ ตอนนี้เด็กห้อยแถบสีตามสถานที่กันแล้ว มันเป็นสิ่งที่ดีอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ
ชมรายการตอนนี้แล้ว ติดตามชมบทวิเคราะห์และคำแนะนำในการประยุกต์ใช้ในบริบทไทยได้ โดยคลิกลิงก์ที่อยู่บนหน้าจอ และร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปกับ Teachers as Learners ได้ ทั้งทาง Facebook YouTube และแอปพลิเคชันบนแท็บเล็ตและสมาร์ทโฟน โดยดาวน์โหลดได้ที่ App Store และ Play Store